สวัสดีครับจากนัทนะครับวันนี้นะครับนัทมีรถเพิ่งเก็บงานเสร็จ1คันนะครับเป็น คูโบต้า L4708DT นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี 55 นะครับอุปกรณ์2ชิ้นนะครับหน้าหลังนะครับรถคันนี้ใช้งานเพียง 1,824 ชั่วโมงนะครับราคาของคันนี้นะครับก็อยู่ที่ 410,000 บาทนะครับรถจดทะเบียนปี 55 ยางใหม่ 4 เส้นเก็บสีใหม่รอบคันเบาะใหม่แผ่นหลังคาใหม่ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งหมดนะครับแขนหลังชุดท้ายนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดใครได้ไปนะครับรถคันนี้ต้องบอกว่าเหมือนสภาพรถใหม่ๆเลยนะครับเหมือนรถใหม่ๆออกจากศูนย์เลยครับเช็คมาตรฐานศูนย์นะครับตัวนี้จะมีประกันเครื่องยนต์ให้3เดือนนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับเบอร์โทรนี้ที่2นะครับสามารถแอดไลน์ได้วันนี้เดี๋ยวให้ช่างน้อยนะครับทดสอบระบบรีวิวการทำงานให้กับลูกค้า FC ได้ชมกันนะครับระบบใบมีดนะครับสมบูรณ์นะครับไฮดรอลิกนะครับขึ้นลงปกตินะครับ อันนี้คือจะเป็นระบบหางนะครับ ขึ้นลงปกติยางนะครับจะเป็นโอตานินะครับทั้ง4เส้นเลยนะครับเป็นท่อลั่นทุ่งให้นะครับใครที่อยากได้ท่อเงียบท่อเดิมนะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นท่อเงียบท่อเดิมได้นะครับเราก็จะแถมเป็นท่อซิ่งให้ส่วนตัวนี้จะเป็นท่อลั่นทุ่งนะครับสีสันสวยๆเลยนะครับใครได้ไปต้องบอกว่าเหมือนรถใหม่นะครับรับรถใหม่ๆเข้าบ้านนะครับตัวนี้ไม่อายใครแน่นอนนะครับ4708ครับเฟืองท้ายไม่อ่อนนะครับ วันนี้ช่างน้อยนะครับก็ทดสอบระบบเหมือนเดิมครับไถไปนะครับแล้วก็ดันกลับนะครับ47แรงม้านะครับเป็นรถระบบนะครับ8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอยหลังนะครับเครื่องยนต์จะเป็น4สูบนะครับ47แรงนะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบ power นะครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับทีนี้ดูงานดันนะครับ สังเกตดูนะครับลูกค้าดูที่ควันนะครับควันนะครับเครื่องดีการเผาไหม้นะครับจะไม่มีควันไหลออกจากท่อไอเสียเลยนะครับคือการเผาไหม้ของคูโบต้าที่ดีมากๆนะครับตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็เป็นรุ่นนิยมรุ่นยอดนิยมของคูโบต้าอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับดูงานดันครับ ดินเต็มหน้าใบครับควันไม่มีไหลนะครับ ก็ช่างน้อยใช้เกียร์2 high นะครับเป็นเกียร์ดันทดสอบระบบนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ shuttle ครับเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยนะครับดูระบบ 4 wheel ครับท่อนคลัตช์นะครับก็จะลองเกียร์ให้ดูนะครับดูระบบ 4 wheel ต่างๆนะครับ เกียร์ไม่หลุดไม่ดอนนะครับ 1 low นะครับ 4 wheel คะแนนนะครับ2 low 3 low ครับ4 low ครับนะครับเกียร์ไม่มีหลุดนะครับเครื่องเกียร์นะครับคลัตช์ดีนะครับตัวนี้คลัตช์นิ่มๆนะครับเช็คระบบให้เรียบร้อยราคานี้นะครับไปไวแน่นอนนะครับตอนนี้ก็คือรถพร้อมส่งพร้อมขายได้เลยนะครับสั่งจองวันนี้นะครับเราแถมหน้ากากให้อีก1ตัวนะครับหน้ากากเราแถมให้ด้วยนะครับตัวนี้นะราคาเพียง 410,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กับเพลาปัดท้ายวิดีโอกันนะครับ ผานไม่ย้อนนะครับ ตัวนี้เป็นผาน6รหัสผานเป็นผานพวนตาช้างนะครับ TH246F นะครับ เราไม่เคยใช้งานครับการใช้งานปกตินะครับ ดูชุดท้ายครับสวยๆนะครับ ล้อนะครับลูกปืนไม่มีโยกนะครับ ดูเครื่องยนต์ครับดูน้ำหม้อน้ำนะครับ หรือแบตเตอรี่ใหม่ครับตัวนี้นะครับ ล้อข้างซ้ายครับข้างขวาครับล้อข้างขวานะครับ น้ำยาหม้อน้ำก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ น้ำนิ่งๆเลยนะครับวนนะครับน้ำวนดีนะครับดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องไม่มีไอออกระบายนะครับเครื่องเดิมๆนะครับสนใจโทรติดต่อสอบถามได้ครับที่ 0918611191 นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้กับช่องณัฐแทรกเตอร์รถไถมือ2จังหวัดอุดรธานีด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามหรือสั่งจองออนไลน์ได้นะครับขอบคุณครับ